สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องเลขศาสตร์กันเช่นเคยค่ะ เลขศาสตร์วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขศาสตร์เกี่ยวกับทะเบียนรถค่ะ ซึ่งรอบนี้นะคะ ก็จะได้หมายเลข เจ็ดสี่ห้าแปด ค่ะ ขั้นตอนการทำนายก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมาดูกันว่าตัวเลขคู่หน้านะคะ และก็คู่หลัง รวมกันให้เหลือหลักเดียวค่ะ คู่หน้านะคะ เจ็ดสี่ รวมกันให้เหลือหลักเดียวก็จะได้เลขสองค่ะ แล้วก็ในส่วนคู่หลังนะคะ รวมกันให้เหลือหลักเดียวก็จะได้เลขสี่ค่ะ ซึ่งตามการทำนายเลขมงคลแล้วนะคะ เขาบอกว่าผลรวมถ้าเกิดได้ตั้งแต่ห้าขึ้นไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นมงคลดีมากเลย แล้วก็การรวมตัวเลขเนี่ย ตัวแรกและตัวสุดท้ายนะคะ ไม่ควรจะได้เป็นเลขสิบสาม แต่เจ็ดนะคะ ซึ่งมารวมกับแปดได้เลขสิบสามนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยเป็นมงคลสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะมีกรณีสำหรับคนที่ถูกโฉลกกับเลขหนึ่งและเลขสามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกขึ้นไปอีกนะคะ ว่าแต่ละคนนะคะ ถูกโฉลกกับเลขอะไรบ้าง ถ้าคนที่ถูกโฉลกก็อาจจะไม่เป็นไรสักเท่าไหร่นะคะ ก็เราก็จะมารวมนะคะ ผลรวมทั้งหมดนะคะ เจ็ดสี่ห้าแปด ค่ะ รวมกันนะคะ ผลรวมก็จะได้ ยี่สิบสี่ ค่ะ และก็จะมาทำนายนะคะ เจ้าของรถนะคะ หรือว่าเจ้าของชะตาค่ะ ที่ได้หมายเลข ยี่สิบสี่ เนี่ย มีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าเลข ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นดาวจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นธาตุดิน กับดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นธาตุน้ำ เป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ เมื่อมาอยู่รวมกันนะคะ หรือว่ามาอยู่ใกล้กันเนี่ย มาอยู่ด้วยกัน ก็จะเป็นตัวเลขที่ทำให้ไม่ขาดเงิน และก็ไม่ขาดรักด้วย โอ้โห เป็นเลขที่ดีมากๆเลยนะคะ คนที่ได้เลขนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นที่รักแก่ผู้คนที่คบหานะคะ เป็นคนที่มีมิตรมากนะคะ แล้วก็มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่เสมอนะคะ เรียกได้ว่ามีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอนั่นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องส่วนในส่วนของความรักนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีความรักที่สมหวังนะคะ มีความสุขในเรื่องของความรักด้วยค่ะ เป็นคนโรแมนติกนะคะ โรแมนติกอ่อนหวาน ก็ถือว่าเป็นเลขที่เป็นมงคลมากๆเลยทีเดียวค่ะ ผลรวมที่ได้เลข ยี่สิบสี่ นะคะ และก็ขั้นตอนสุดท้ายของการวิเคราะห์นะคะ ก็คือเราจะนำผลรวมนะคะ รวมกันให้เหลือหลักเดียว อย่างเช่น ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะนำสองมาบวกสี่ ซึ่งผลรวมก็จะได้เลขหกค่ะ ก็จะมาทำนายกันนะคะ เลขหกนะคะ มีความหมายอย่างไรบ้าง เขาบอกว่าเลขหกนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีค่ะ เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ แล้วก็มักจะมีโชคเรื่องเงินเงินทองทองอยู่เสมอ โอ้โห เป็นเลขที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องเอ่อการค้าขายนะคะ หรือว่าการมีมิตรมากนะคะ แล้วก็จะมีคนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากๆ ตัวเลขหนึ่งเลยล่ะค่ะ สำหรับคนที่ได้ผลรวม หก นะคะ ก็ไม่ต้องไปแก้เคล็ดอะไรนะคะ เพราะว่าดีอยู่แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ